หุ้น TIDLOR วิ่งแรงจะทะลุ ยี่สิบ บาทได้หรือเปล่า เรามาดูกันครับ TIDLOR เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็นบริษัทที่กำไรเนี่ยมันโตทุกปีเลยนะครับ แต่ดูราคาหุ้นครับ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยโหติดล้อเนี่ยเคยขึ้นไปราคาทำจุดสูงสุดนะครับอยู่บริเวณแถวๆประมาณสัก สี่สิบสี่ บาทนะครับ สี่สิบสี่ บาท แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราดูได้ครับ TIDLOR ก็เป็นขาลงมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้นะครับข่าวดีก็คือว่าตอนนี้TIDLORสามารถทะลุนะครับเส้น downtrend line นะครับหรือว่าเส้นขาลงขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วสัญญาณตอนหลังๆมาเนี่ยนะครับก็ดูค่อนข้างที่จะดี แล้วปัจจุบันล่าสุดเนี่ยสามารถที่จะทะลุ สิบแปดจุดหก ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญขึ้นมาได้ ราคาตอนที่อัดวิดีโออยู่ที่ สิบแปดจุดเก้า ถือว่าเป็นสัญญาณดูดีนะครับสำหรับตัวTIDLOR แล้วก็มีด่านต่อไปนะครับหรือเป้าหมายต่อไปเนี่ยอยู่แถวๆบริเวณประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับถ้าเราไปดูตัวผลประกอบการของหุ้นตัวนี้เนี่ยบังบังเอิญว่าTIDLORเนี่ยเขาเพิ่งมีการปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับมันก็เลยไม่ได้มี ตัวงบการเงินให้เราดูย้อนหลังกลับไป แต่ในความเป็นจริงถ้าสามารถดูย้อนกลับไปได้เนี่ยTIDLORเอาว่าตั้งแต่เข้าตลาดมาจริงๆกำไรโตทุกปีนะอาจจะไม่ได้โตเยอะโตแยะแต่จริงๆอ่ะกำไรโตทุกปีนะครับแต่ว่าตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยมันซื้อขายกัน พี อี ค่อนข้างที่จะสูง มันก็เลยทำให้โอเคพอกำไรโตก็จริงแต่ พี อี เนี่ยมันลดลงคือราคาหุ้นลงเนี่ยราคามันก็เลยดูว่าแนวโน้มลงนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็กำไรของตัวTIDLORเนี่ยครับครึ่งปีแรกหรือว่า หก เดือนอยู่ที่ประมาณเกือบๆนะครับ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับมีการคาดการณ์กันว่ากำไรทั้งปีของปีนี้จะอยู่ประมาณสัก สี่พันแปดร้อย ล้าน แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าปีหน้ากำไรยังโตต่อเนื่องอยู่กำไรปีหน้าอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพันสามร้อย ล้านสำหรับคาดการณ์นะครับตัว อาร์ โอ อี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นก็ใช้ได้เลยนะครับตัว Margin ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรเทียบกับยอดขายก็คือยอดขาย หนึ่งร้อย บาท TIDLORกำไรประมาณสัก ยี่สิบสอง บาท ถือว่าดีเลย ปัจจุบัน พี อี ครับ สิบ เท่านะครับ สิบ เท่าก็ไม่ได้ถือว่าแพงเลยนะครับ สิบ เท่าเท่านั้นเอง แล้วก็ พี บี บี ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นดูตัวTIDLORแล้วเนี่ยนะครับถามว่าไอ้ราคาเหมาะสมที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้ ยี่สิบ บาท มันก็ไม่ได้ว่าสูงเลยนะ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ มีการประเมินราคาเหมาะสมสูงสุดเนี่ยให้อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ถ้าดูตาม valuation ดูตามความถูกแพง พี อี ต่างๆ พวกนี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับ ส่วน dividend yield ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ด้วยนะครับ เงินปันผลของTIDLORตอนนี้นะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแต่อย่างไรก็ดีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่านะครับแนวต้านบริเวณประมาณ ยี่สิบ จะไปถึงไหม แล้วถ้าถึงจะสามารถทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่าครับ